Hey Google ปิดไฟห้องนอนสอง
โอเค กำลังปิดไฟห้องนอนสอง
Hey Google เปิดไฟห้องนอนสอง
โอเค กำลังเปิดไฟห้องนอนสอง
ครับ ก็ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการบ้านเช่าครับ ที่ Aun Home และ Smart Home ไอ โอ ที ลำปางครับ ได้ ร่วมมือกัน ทำระบบ Smart Home Control ไฟ ของบ้านเช่าครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากติดตั้ง Smart Home แบบนี้ที่บ้านท่านก็ติดต่อมาได้ครับ ที่ Smart Home ไอ โอ ที at ลำปางครับ ตามในเพจนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ Aun Home ก็ได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ จบแล้วครับ เดี๋ยวให้ Google เป็นคน บอกลาครับ โอเค Google เปิดเพลงร็อก
ได้เลย ลองฟังสถานีร็อกทาง ยูทูบ มิวสิกดู
ครับสั่งได้ดั่งใจอยากรู้อะไร อยากทราบอะไร คุยกับ Google ได้ครับ โอเค Google Goodbye.
See you later.